And in the blue corner here,
อ่ะ
this fighter is 27 years of age, 158 centimeters tall, with a record of 23 fights with 13 wins from France.
มาดูมวย Hardcore กันบ้างครับ นี่เป็นสาว จากฝรั่งเศสครับ วัย
Give it up for Cindy Silvestre.
27 ปี 158 เซนติเมตรครับซินดี้ซิลเวสเตร
และนักชกจากมุมแดงครับอายุ 24 ปีสูง 158 เซนติเมตรชกมาแล้วถึง 33 ไฟต์ชนะ 21 และเสมอ 1 ขอเสียงปรบมือให้พญาสิงห์ภูเก็ต
นักมวยหญิงจอมเก่าอีกคนหนึ่งเลยนะครับรายนี้ครับพญาสิงห์ภูเก็ตสิงห์มวยไทย
สิงห์มวยไทย from Thailand.
นี่ครับข้อมูลทั้งคู่ 158 เซนติเมตรเท่ากัน 53 กิโลกรัมเท่ากัน 24 กับ 27 อายุนี่เป็นซินดี้มากกว่า 3 ปีครับ ประสบการณ์เนี่ยเป็นพญาสิงห์ครับสาวไทยครับแน่นอนว่าต่อยมาตั้งแต่เด็กครับ
เป็นมวยเดินบุกเลยครับซินดี้ครับ ประเภทไม่ยอมถอยอยู่แล้วเดินเข้ามาโอ้โห รัดแล้วครับรัดแล้ว
ท้าชวนทะเลาะแต่หัววันเลยครับซินดี้
ถีบทำลายจังหวะดีครับซินดี้ ผมของเธอนี่แหละครับเป็นเอกลักษณ์ครับ จะเป็นลักษณะสีม่วงๆออกชมพูชมพูก็มี รัดมาครับ วงใน พญาสิงห์ตอนนี้ยังหาจังหวะอยู่นะครับยังไม่มีจังหวะในการตอบโต้
แข้งซ้ายหลุดครับซินดี้ อ่ะยังหาโอ้อาวุธก็ยังไม่เข้าโฟกัสครับพญาสิงห์อ่ะมียับซ้ายบ้างทีบบ้างครับอ่ะ ตีหน้ายักษ์เข้าใส่ครับพญาสิงห์ <laughs> ยักคิ้วเล็กๆ ปลายวงในรัด ก็ยังไม่ชัดเจนทั้งคู่ครับ บอกอย่าจิ้มตาสิครับพี่
โอ้ถ้าจะแลกวงในกับซินดี้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ซินดี้เองก็ วงในนี่ถือว่าเป็นของชอบของเธอเหมือนกัน
คืออาวุธก็ยังออกกันแบบจุกจิกจุกจิกประปรายครับ
ยังหมัดยังคล่อมไปเฉียวไปเฉียวมาครับเอาทีบสวยครับ
อ้าวโดนหมัดซ้ายของซินดี้ครับพญาสิงห์อ่ะจะเดินสาวหมัดยังไม่เข้าโฟกัสเลยครับ วงใน แหม พลิกไปก็เสียเหลี่ยมให้ซินดี้ครับ
โอ้โหแข้งขวาดีครับพญาสิงห์
หมัดขวาวืดไปครับพญาสิงห์ อ่ะมีแข้งครับ
พยายามต่อยสวนนะครับแต่ว่ามันยังไม่แม่นเลยครับพญาสิงห์ เข้ามาโอ้ไต่อาดขวาลูกนี้สวยครับ ได้จังหวะเข้ามาจิ้ม
ค้ำแล้วจะพยายามจะต่อยมันไม่ถึงครับพญาสิงห์
ลูกนี้เกี่ยวเกิน3-9ครับไม่ได้
สาวหมัดก็ยังไม่ถึงอีกครับ ซินดี้ โดนหมัดขวาครับเตะร่าง
เริ่มเดินตัดเวทีได้มากขึ้นเลยครับพญาสิงห์ครับ
ดีขึ้นครับพญาสิงห์ครับโอ้สองสามหมัดนี้เห็นชัดโดนซินดี้มีอาการหน้าเหยเกไปเหมือนกันครับ
เนี่ยพอเดินแล้วก็ทำได้ดีนะครับพญาสิงห์ครับโอ้โหมาเป็นชุดเลยครับทั้งแข้งทั้งหมัดใบหน้าลำตัว
โอ้ยซินดี้ อย่านิ่งครับ โอ้ต้องยกกาดครับ ใส่หมวกกันน็อกกันเอาไว้โอ้หมดยกแรกครับช่วงท้ายยกเนี่ยครับเร่งขึ้นมา
โอ้โหถือว่าทำได้ดีนะครับช่วงปลายยกของพญาสิงห์ครับ ส่วนซินดี้นี่แรงตอนต้นครับดูภาพช้า นี่ถีบทำลายจังหวะสวยเลยครับ
นี่วงในครับพยายามจะรัดแต่เป็นซินดี้ที่รัดได้เปรียบครับและช่วงท้ายๆเนี่ยหมัดเริ่มเข้าโฟกัสครับพญาสิงห์ เริ่มทำดีครับมาทั้งแข้งทั้งหมัดเป็นไม้คู่ครับจับแล้วก็เตะกวาดดีว่าเกี่ยวเชือกเอาไว้ครับ
โอ้โหแข้งขวาเต็มๆครับ
โอ้โหหมัดขวาเข้าซอกคอซ้ายเข้ากระโดงคางดีว่าเป็นปลายหมัดนะครับ เห็นแล้วครับ ปลายยกทำได้ครับพญาสิงห์อ้าวกะออกมาถอยอีกแล้ว
ต้องต่อเนื่องเลยครับพญาสิงห์ครับปลายยกทำได้ดีเลยครับ เดินต่อยนี่ รู้สึกว่าจะถูกทรงแล้วครับพญาสิงห์ โอ้แล้วดูวงในครับซินดี้นี่พอเกาะได้นี่ตีอย่างเดียวเลยครับ ไม่ต้องมีเหลี่ยมมีมุมเลยครับ ถีบยันไว้ขยับเข้ามาใกล้ครับพญาสิงห์ โอ้โดนหมัดซ้ายอีกแล้ว
ถีบได้ครับ ซินดี้เองก็นี่ครับมีหมัดซ้ายคอยดักเอาไว้ครับ พญาสิงห์ถีบ
ลูกถีบดีครับทำลายจังหวะ
แล้วเป็นลูกถีบนำด้วยครับนี่ครับโอ้ตามด้วยหมัดขวาสวยครับพญาสิงห์ โอ้กอดไว้ก่อนเลยครับซินดี้ โอ้หมัดเริ่มแม่นขึ้นเรื่อยๆครับพญาสิงห์อะ
โอ้ซินดี้นี่ก็กัดฟันกอดก่อนเลยครับต้องโต้ต้องสวน
โอ้ทีมงานก็ตะโกนว่า fighter fighter ครับ
จิ้มลำตัวสวยครับโอ้โหตามด้วยแข้งขวา
โอ้ดีเลยครับ
บังเก็บอาวุธไว้ก่อนครับ
โอ้โหเสียงดังครับ หัวแข้งมาสักครู่ อ่ะมีเตะตัดขาสู้เหมือนกันซินดี้อ้าวเตะพับนอกครับ
เข้ามาโอ้หมัดขวาดีครับพญาสิงห์ เดินลุกแล้วเข้าไปฟันศอก
โอ้โห มาอีกแล้วพญาสิงห์ อ่ะเริ่มเข้าใกล้มากขึ้นครับอ้าวหวดแข้ง โอ้ไม้คู่ครับแข้งขวาหมัดขวาจับ
โอ้ต่อยลำตัวครับ ซินดี้ต้องกอดเลยครับ เดินเข้ามาเหมือนเดิมครับพญาสิงห์อ้าวโดนมาซ้ายซินดี้ ป้ายหน้าป้ายหน้าตีได้ไหม แหมยังไม่มีจังหวะ
พยายามจะงัดศอกครับซินดี้มีเข่าด้วยพญาสิงห์ก็ต้องระวังครับ โอ้จิ้มลำตัวสวย โอ้อาวุธแกนี่วืดวาดไปเยอะเลยครับซินดี้
เนี่ยพญาสิงห์ต้องเน้นหน่อยครับ ได้หมัดขวา หัวแข้งขวา โอ้โหลูกนี้เต็มๆครับ
โอ้โหจิ้มซ้ายก็ได้ครับเริ่มแม่นขึ้นต้องโอ้โหใส่หมวกกันน็อกปิดเลยครับโดนซ้ายเมื่อสักครู่ของพญาสิงห์ครับซินดี้
เนี่ยช่วงปลายยกนี่ทำได้ดีตลอดเลยนะครับพญาสิงห์ โอ้มาออกอาการเล็กๆเลยครับซินดี้ในช่วงปลายยก
โอ้หน้าตาเยเกเลยครับซินดี้ดูภาพช้าครับ มีจังหวะวงในครับ ดูแกยกไปเรื่อยครับซินดี้โดนไม่โดนไม่รู้ครับ โอ้อัปเปอร์คัตขวานี่โดนครับโอ้หน้าหงายเหมือนกันพญาสิงห์
ลูกนี้ถีบสวยครับถีบซ้าย ต่อยลำตัวนี่ มีตัวงอครับ มาดูกันต่อครับยกสุดท้ายครับ ก็ดูแล้วแหมยังรูปเกมยังค่อนข้างคู่คี่สูสีเลยครับ
ก็ออกได้ทุกแบบครับ
ต้นเป็นของซินดี้ครับปลายแน่นอนครับเป็นของพญาสิงห์
โอ้โหยกนี้มาเดินใส่เลยครับพญาสิงห์ โอ้แข้งคนละทีจับ จะ <laughs> จะต่อยแต่ไม่ถึงโดนถีบทำลายจังหวะครับอ่ะ เตลูดิก โอ้โหแต่แข้งขวานี่เข้าครับ
ยกนี้มาใช้เป็นลูกถีบนำนะครับซินดี้
จะเกี่ยวครับพญาสิงห์ซินดี้เกาะเชือกเอาไว้แล้วก็รัดครับ ยังตีได้ไม่ถนัดครับ
เดินเหมือนเดิมครับพญาสิงห์
หวดขวาครับโอ้ยเสียหลักครับแม่โดนแข้งซ้ายของซินดี้อ่ะขวาคืน
ไปครับนอกดีครับ เข้ามาแข้งขวาสวยครับพญาสิงห์
โอ้โหตามด้วยเข่าอีกครับโอ้โหชุดนี้เข้าตาเลยครับพญาสิงห์ จะต่อยยังไม่ได้จังหวะครับได้อีกหมัดหนึ่งแข้งขวาอีกทีหนึ่ง โอ้ซินดี้ดูจะโรยลงไปครับ
โอ้โหพญาสิงห์ก็หายใจแรงครับ <laughs> ไม่ค่อยต่างกันเลยครับตอนนี้
โอ้ ปอแปรพอกันแล้วล่ะครับดูอยู่ที่ว่าใครจะเหลือเยอะกว่ากันนะครับ
โอ้ท่าทรหดนี่ถือว่าดีด้วยกันทั้งคู่ครับอ้าวได้มาซ้ายครับซินดี้ต้องตามเข้าไปครับเจอแข้งขวาของพญาสิงห์ ลัดมาตี โอ้โห ตีอีกแล้วครับ พญาสิงห์พลิกกลับมาบ้างครับไม่ทันตีกรรมการแยกออกมาก่อน อีก1 นาทีสุดท้ายครับ แต่เริ่มจะช้าลงไปด้วยกันทั้งคู่แล้วครับ
แข้งขาชักจะเริ่มยกกันไม่ค่อยขึ้นแล้วดูครับจับหวดขวาไปพญาสิงห์อ่ะอีกสักก๊อกครับ
โอ้อย่างว่าครับเพราะว่าออกอาวุธกันมาตั้งแต่ยกแรกเลยครับ
โอ้แล้วออกเยอะด้วยครับทั้งคู่ครับ รัดเอาไว้ ตีไม่ได้ครับ
แม่น้ำหนักอาวุธไม่ค่อยเท่าไหร่เลยครับซินดี้ อาศัยความถี่ครับ
ออกโกงแม่ยังตีไม่ถึงครับโอ้เข่านี้ได้แค่ยกแปะครับ
ข่าวนี้เป็นข่าวแบบสโลว์เลยแหละครับ หมดเลยครับ
ทั้งคู่ครับพญาสิงห์เองก็กัดฟันแล้วหวดแข้งจะเท
ตัวเองล้มลงไปเอง
โอ้ดูหายใจนี่บอกเลยครับว่าหมดทั้งคู่ครับ ครบ3ยกครับ
โอ้โหเหนื่อยครับเพราะว่าออกอาวุธกันไม่อยู่จริงๆครับดูภาพช้าครับ มีไม้คู่ครับแข้งขวาหมัดขวา โอ้โหลูกนี้
โอ้
หนาบเต็มๆหน้าแข้งครับ
สวยงาม เตะหลุดโดนครับแม่สายหน้าบอกไม่เป็นไรครับซินดี้บอก โอ้จังหวะนี้เสียบเข่าสวยครับ ดีจังหวะหลังโอ้จะตีหน้าครับแม่กดลงมาดีว่าพญาสิงห์เนี่ยดึงตัวหลบได้ครับ เดี๋ยวดูนะครับ ยกตีก็ไม่ถึงครับ
ครับเรามาดูว่ากรรมการให้คะแนนอย่างไรบ้าง กรรมการทั้ง 3 ท่านครับ ให้คะแนนเหมือนกันครับ 29 ต่อ 28 ครับ ให้ผู้ชนะของเรา Oh for a winner from the red corner.
แล้วก็เป็นพญาสิงห์ภูเก็ตสิงห์มวยไทยครับสาวนครสวรรค์ครับที่ไปปักหลักอยู่ที่ภูเก็ตณเวลานั้นคว้าชัยไปครับ